สวัสดีพี่น้องสวัสดีพ่อแม่น้องซีที่อยากเพียนสกุลทุกคนครับพี่น้องค่ะ มีสอนสาวเอื้อยพี่น้อง วันนี้พี่น้องจ๋า คุณอาได้อะไรกินข้าววันนี้
สบายดีพี่น้องสิสุกเฮ็ดบดพี่น้อง
บ่ได้เปิดแฟลชเด้อพี่น้องเอ้ย เปิดแฟลชแลม <laughs> อย่าแสงตา <laughs> อ่าพี่น้องจ๋า เมนูของเราวันนี้กับพี่น้อง
เฮ็ดหยังกะการน้อยทางนอกนะน้อง
เห็ดบดพี่น้องจ๋า ตอนนี้คุณอากำลังตำแจ่วโขลกหมักพริกอยู่ เฮาก็สิตำมัน ปลาทูเนาะ
น่ะ
ซุบเห็ดบดใส่ปลาทูพี่น้อง ปลาทูน่าสองตัวค่ะตอนกินตอนไว้ก็บ่ให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถ่าย อุ๊ย อันนี้คือหมักพริกป่นฮะ
มันคิดมันมีในบ่
ปี๊บ คุณอามันสิบ่เผ็ดติ
มันบ่มีในอีหรอ
มันบ่มีไหน
หมักพริกดิบก็ ตำหมักพริกอันนี้ก็ใส่ อืมมันสิบ่เผ็ดติ
คนละคนหาทงทิ้งจนเฮือนปิ่น
พี่น้องท้องตีนในที่สุดมันก็เห็นแล้ว <laughs> เห็นอยู่เห็นอยู่ไส
ไปเบิดเกือบสมมุติลงมือที่สองบ่เฮ้ย
เห็นอยู่ไสสุดท้าย เห็นอยู่ตู้เจ้าของ
เครื่องเจ้าของเองโอ้ย
<laughs> โอ้ยถามหาว่าโอ้ยถุงตีนข้อยอยู่ไสถุงตีนข้อยอยู่ไสสุดท้าย
โลนึงหาพันไปเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าแป้นนี่เมย์บ่ล่ะนะ
ไส
มันขี้ไล่แล้วก็หาขี้ไก่มาใส่เด้อฮู
ค่ะ
ช่วงฝนตกนี่ควรจะไก่ไปปลูกได้มื้อนี้นะ
บ่ได้ทันได้ปลูกเลย <laughs> พี่น้องบ่ได้อิหยังจักอย่างเลย
บ่ได้ยังจักอย่าง
บ่ได้หยังจักอย่างเอา
ขอดไว้ดำ
อันพี่น้องเอ้ยมันอัน
เยอะ
คือไปเบิกใส่ว่า
มานำกันหลายคนเปิดแพทย์นั้นมันเป็นมันเป็นอันทางย้านแสแสงตา
สบายดีป่ะลุง เสียงตาเป็น
แสงตาแต่ละคน <laughs> ไอ้ดำมื้อใดสิกลับล่ะเหอ
มื้ออื่น
มื้ออื่น
มื้อนี้บ่ได้กลับเลยมันค่ำแล้ว
อ่า
แม่นบ่
มื้ออื่น
โอ้ย ก็ติดฉากนะนี่บ่
เดี๋ยวๆๆๆยังติดสาก โอ
ปลาพี่น้องปลา
้ย คุณ
สังเกตสังเกตสังเกตตอนอันเฮ็ดสาวเอื้อย
อันโอ๊ยคุณอาก็อันพี่น้อง
สังเกตตอนเฮ็ดนี่
อ้ายครกน้อยบ่แล้วครกใหญ่ต่อ มันบ่เบิดพี่น้อง
ไปเด้ซอยซะมาตอนใหญ่เด้เด้
โอ๊ยบ่มีไผซอยดอกอันไอ้ดำเอ้ย
มัน
นอกจากคนงาม
มันตำบ่จุใจพี่น้องเอาลองดำ
เอ้ย เอาเอาลองอะเออเอ้ยเออ โอ๊ยเออ
อุ้ยโคกใหญ่ประสาน้อยเนาะพี่น้อง
โอ้ยบ่
เอ้ยคือมันเป็นจั่งซี้เด้
เด้จากใหญ่นะ
อ้ายดำมื้ออิหยังมื้อนี้คือได้มาเฮ็ดกับข้าวนำ
ฮะ เมื่อเมื่อนี่นะ
ฮะ มื้ออิหยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาบน้ำหรือยังนี่
แล้วกินข้าวเสร็จ ยังจะหน่อยบ่ได้
ป๊าดสิอาบยามใดจะบ่หนาวติ
บ่บ่น่าเด้
อย่ามาหลายฉากหลายดำ ห่วย
หัวว่า
<laughs> ทั้งใหญ่ทั้งยาวน่ะบ่เอา
มันใหญ่มันหางมันบดจุดใจพี่น้องมันสั่น
โอ๊ย มันก็ยาวๆส่ำใดเนาะ
ต้องเอา ต้องเอาคง
น้อยนะน้อยยาวอันนี้นะ
ต้องเอาคงหน่อยคงยาว
<laughs> โอ๊ย ของน้อยของยาวว่าซั้นพี่น้อง อื้อ อันนี้คือใส่งาลงไปครับพี่น้อง
งาลงไป
งาเราตำแล้วล่ะบ่อา
ตามแล้ว
ขวดง่วงบ่งาบ่ขวดก็จะเอาลงตอนนั้น
อืม
ว่าจะไปหอมดัง
พี่น้องเอ๋ยมื้อนี้นั่นบรรยากาศฝนตก แต่ว่าตกบ่แรงพี่น้อง แต่ว่าค่ำมาเพราะว่าลม
เข้าไปห้องน้ำก็อุ่น
อ้าว อันนี้อาบน้ำแล้วได้
เออเดี๋ยวเบิ่ง อ่า
บรรยากาศด้านนอกเบิ่งพี่น้องเอ๋ย อันกระถางหม้อกะแห้งแต่กระปกกระตุกกระตา อันลมพัดปลิวเวิ้มๆเวิ้มๆพี่น้อง
บ่มีน้ำบัง
แม่น
บังนี่แล้วเนาะขี่ขวด
อันนี้คือยามกลางคืนบ่เห็นด้านนอกพี่น้อง เพราะมันมืดตึ๊บตื้อ เอา อันหยังก็ตกใจเบิด เอ้ย สายตา <laughs> เริ่มเมาเมา โอ๊ย <laughs> กลับมาที่คุณอาดำคนสวยครับพี่น้อง
ผัดแป้นะ
อันนี้ผักแป้นพี่น้องผักแป้นคุณย่าของเราปลูกเนาะ กุย อ้าย อิหยังอะนะเส้นยังออกอันนั้นนะ อ้าย
เสียงตายมันอีลอย
เฮ้ย อ้าเส้นตายพี่น้อง อันตัวมันตายนะก็เลยเอาออกพี่น้อง
เส้นแข็งบ่ตาย
อืม อ่ะตัวมันตายตัวมันแก่นะพี่น้อง เอา พี่น้องโผล่ครั้งนี้อีกแล้วได้
บ่แม่น
อ้าสองเลย
มันบ่แม่นอันคนละโตบ่มันถูก
โบนะ หนูจำได้หนูจำได้
ของอาน่ะเมื่ออยู่เรือนพ่อแม่โห
สองโตเลย
มาเลยเหรอ
อืม
ซอยลงไปซอยลงไปอะไรก็ตำปุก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  ใส่เบิร์ดนี่ผักแปะนะ
นี่ไปไปใส่ลายปะนะ มันจะสุกพักเป็ดแล้วอีลอย
ใส่ลายกับคิวนะ
อืม เหมือนเลย
ตัวมากะที่
เอาฮอดพูดอีกแล้วได้พี่น้องเนี่ยลงนะ <laughs> บ่ได้ยินเสียงต่ำนะนั่งลง อืมหนูมินนี่ หนูมินนี่จ๋าหนูได้อะไรมาน่ะ หนูได้อะไรมาคะ ฮะ
ป้าข่อยเด้
ในไซป่าจ้ะดิ
ป้าข่อยเด้
ไอ้ดำมาไปไหว้ไซ
ไอ้ดำมันเอาไปกินข้างนอกแล้วไอ้ดำนะ
อยู่ไซฮะ
อืมข่อยในการกินอยู่ไหน ไว้กินหนึ่งเด้ข่อยเห็นจะกิน
แล้วมันกินของนอกเลยร้อย ร้อยมันกินไปไหนของนอกเลย
อิหยังพี่น้องบ่เห็นซ้ำหึ
อ้าวแม่
แล่นอิหยังหึ
แม่กูเปิด
กลับมาตรงนี้ ในที่สุดกะ
แล้วแล้วเสร็จไปสิ
เสร็จสิ้นพี่น้อง แต่ว่ารอ ให้ฉันรอแล้วได้อะไร ให้ฉันรอฉันได้อะไร
ได้รอไงไม่ได้เลยได้
โอ้ย
นำแล้วมีคนมานำ
อิหยังส่องหาหยังลูก
ให้เขามาเอาสิบ่
ฮะ
อ้าวยังบ่ได้กินข้าว
ฮะ
ให้เขามาเอาสิบ่
ผู้ใดมาอันนั้นนะเหรอ อ่า
บ่ดำ โบย
จักเลยบ่จักน้ำมัน
อัน
ให้โทรให้มาเอาน่ะ
อ้าว อ้าว พี่น้องผู้ใดมาลงที่ลงแดนมาแต่ทางใดอันนี้
กูบ่าว
อ้าดผู้บ่าว
อะไรมันโทรมาได้นะฮะ
จักน้ำมัน มาแต่ตึกไงขอบ่ห้าว
ได้อยู่ปาน่ะ
อ่า
ฮะ
เข้ามาได้
น้องบ่าวคอร์ดพี่น้อง
มือพุ่นชื่อว่ายังไม่นอนอย่างนี้กู
เอา
ปูนน่ะไอ้ซ้ำมึงมาจะมาอยู่นะกูบอกมึงซ้ำมึงกูอยากเขียนมาแล้วนะดำ
เดี๋ยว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 ไอ้ดำเมื่อกี้พูดอะไรนะ ถามเมื่อกี้นี้ ถามว่าไง เมื่อได้สิกลับไม่อื่นไอ้
บอกบนใจ
ไอ้ฉันมาเป็นแท็กซี่พี่น้อง
ไอ้กูทีนี้น่ะ
หนีไกลๆเลยไม่ต้องกลับมาเลยนะ หนีไปเลยไม่ต้องกลับมา
วี ไอ พี ขนาดเนาะ
พ่อจะได้เจ้านี่
มีคนมาหาบอีก
ป้าดโต
โอ้ยมันเปื้อนๆนั่นยังไงเขามาหาบโอ้ย
มืดพี่น้องเอ้ย
เออมึงมาค่ากินหนาพอมึงดำ
<coughs>
มึงสารผิดนี่
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
หาหน่อไม้ได้มือน่ะเด้อ
อืมสมาเป็ดจากซี่พี่น้องท้าเมืองนิ่งนี่ว่ามือดสิกาประสันมืออื่น
ต้มหน้ามันไม่ผู้ยิ่งนำมาเด้
<laughs> ว่าได้เกี่ยวได้ค้านุเล็ดแล้วแล้วแต่มาเว้นนี่พุ่น พี่น้องแล้วหรือยังคะคุณอาว เบิ้งเบิ้ง
กำลังจะใส่
เบิ้งดูดูมินนี่ไอ้ไอ้ไอ้ใส่ยังอันนี้นะ ไอ้ ใส่น้ำปลาร้า
สุดๆเลย
น้ำปลาร้าพี่น้องปลาร้าแม่บเรียน <laughs> ดูหนังดูหนังจนเบิร์น ดูหนังปลาร้าดูหนังเยอะเยอะปลาแล้วมั้ง อันนี้ปลาร้าอันสดบ่
สดๆตักออกจากไหเลยอีโล
ตักออกมาจากไข่ กินไปแต่กินกับส้มเด้ หอมจะได้พี่น้อง ทำมาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องจ๋า อืม ตกลงมาสูบเพชรหรือสูบหยังนี่เหรอ ก็เป็นเป็นตอนเลยสิ
เอ๊ะเราสุกอึ่งนะเยอะดำ
เออ
<laughs> พี่น้องผู้ขาละว่าตั้มอึ่งได
อืมใส่ยังอีย่าเนี่ยเด้พี่น้องเอ้ย
ใจเย็นๆนะดำเนื้อโคกอีเมลแตกเด้อสมบัติละสาวตัวนะเฮ้ย
<laughs>
ตามจะขูดน้อยผัดบ่เบิดเฮ้ย
เสียงอันต่ำก็บ่อยากปานใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันอันน้อยหั้นน่ะ
ซีมในลอย
บ่ได้ อันน้อยปะทะอันใหญ่
น้อยปะคะ
อันน้อยปะทะอันใหญ่ พี่น้องอย่าคิดเลิกเด้อค่ะอันน้อยปะทะอันใหญ่แล้วเสียงดังคอกแคกคอกแคกมันบ่ดังพุงเบงบุงเปงซ้ำพี่น้องเอ้ย คันดังเล็กๆเล็กๆนะ เล็กๆเล็กๆคือคิงรถสิออก มันดังคอกแคกคอกแคกคอกแคกพี่น้องมันบ่ดังพุงปังพุงปังพี่น้องมันก็เลยบ่เป็นตาแซ่บปานใด บ่ดังปุ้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 งน่ะสิเป็นตาแซ่บอยู่
โคกพี่น้องโคก อย่าคิดเลยแต่พี่น้องเอ้ย
จะได้ก็แซ่บคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยคุณอาหั่นน่ะ ฉายาเพิ่นก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ยคุณอาเค็ม <laughs> เมื่อก่อนน่ะนะเฮ็ดหยังก็แบบพี่น้องเอ้ยเพิ่นตำเกลือใส่หรือว่าใส่ อันปลาร้าโพดแกงปลาร้าใส่หั้นนะพี่น้องคันป่นก็เพิ่นต้มปต้มปานปลาร้าใส่อันหม้อหลายหั้นนะอืม กับเกลือพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้นั่นฝีมือเพิ่นดีแล้วพี่น้องแซ่บแล้ว
บ่ต้องมาย่องเลยอีลอย
<laughs> ย่อ
ยาวเอ้ย
ย่อก็บ่ได้
บ่ต้องมาย่องนะ
เอ้ยพี่น้องก็ย่องก็บ่ได้เอ้ยตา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 ยเนาะนี่เนี่ยตายบ่ขึ้น คนงามเฮ็ดหยังก็แซ่บ
รอดจ้า
พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆดู
ให้เอาคืน
ให้ประดำเอา
โอ้ยบ่ได้หายแล้วบ่ได้มีเสน่ห์
จะได้เลย
ผู้บ่าวประเทศ
อืมแต่แซ่บบ่
ผู้ว่าประเทศน่ะให้ข่อยก็ได้
เดี๋ยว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  มาแต่ใส่ผู้บ่าวประเทศนี่หู
ถือตุ๊กตาให้ถือแก
เอ้ยบ้าคุณอาคุณอา คุณอาไปแอบไปได้ผู้ชายตอนไหนทำไมถึงไม่รู้
อ้าว ร้านบ่ธรรมดาเลยลูก
ป๊าดพี่น้องไปนับกันมาห้อมมาห้อมบ่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปไปได้ตุ๊กตามาแต่ไสพี่น้องเอ้
ตุ๊กตาหน่อยสิขาวเด้
ย อืมบัดสิว่าผู้บ่าวสัตว์ลูกโป่งให้อืมอันน่ะว่าผู้บ่าวน้อยประเทศนะ
ผู้บ่าวป้า
เอออืมอืมเออ
อืมกินอยู่ชามมื้อ
แล้วแหละพี่น้อง <coughs> หมดจ่อมาได้พี่น้องผู้ใดอยากก็ได้ผู้ใดบ่อยากก็แล้วแต่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ผู้แบบนี้มันน่ากินนะ
ของแซ่บของนัว <laughs> ของแซ่บของนัวต้องแซ่บอยู่แล้วพี่น้องหมดจ่อมานำกันพี่น้อง
บ่ได้บ่ได้งานงูนั่นก็ได้
โอ้ยยังบ่เละ
โอ้ยยังบ่แล้วอันนี้ก็ฟ้าวแท้ๆลมหนาวพี่น้องเอ๋ยขี่รถถอดว่าเสื้อกันหนาวก็บ่ได้ใส่เนาะ
เอาเอาอยู่บ่สมกับเสือน่ะ
เอาอยู่ฮุบใส่อันเอิกไปอยู่ หมูจ่อมาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันซุปเห็ดบดใส่อัน
เอาไปอีลอย
ปลาทูน่าเนาะพี่น้องเนาะในที่สุดก็แล้วเสร็จสิ้นพี่น้อง โอเคพี่น้องคลิปนี้กันลาไปก่อนพี่น้องจ้าคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องฝากติดตามด้วยนะคะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากเบิ่งฝากชมด้วยเด้อจ้าพี่น้อง สบายดี คุณอา
เปิดลงมา
วันนี้คุณอาก็ใส่สีแปลกๆแหม
ใส่อะไรลอย
จากเด้บ่เคยเห็นส่งตัวนี้แหม
ฮะ มันมุนได้มันกลัวเราอะ
เพิ่งสังเกตแม่นโอ้สวัสดีครับพี่น้อง
ลอยหากะเฮง ของแต่จนว่าสิขาด มันเย็นดีอีลอยลมเป่า
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยพบกันในคลิปหน้า
เวลา
มันเย็นเนาะอืมโอ้ย เย็นก็เย็นทว่า เย็นกายังไม่แรกมากก็ไปเอาฝุ่นอยู่ตรงหน้า เฮ้ยไปแล้วพี่น้อง